ดู
โอ้ย
ตักเลยปะ เดี๋ยวมันจะโลกออกไปอ่ะ
เจ้าได้หลายตัวเลย
เอ้ เอาไปไว้บ้านหมดแล้วกะ
ฮะ
ป่าเอาไปไว้บ้านเลย
อยากออก
เอาป่าไปไว้บ้านรอบเลย
ว้ายแย่ฮะด้วย
อ๋อ สองกระติกนี่มันนั่นนี่
นี่ปลาหมอ อันนี้ใช่ปลาขาว
อ๋อแยกไว้
ที่ได้นะ <laughs> นี่
อ๋อดีกันนี่
อืม
ตายหมดแล้วก็
ได้ค่ะ
นี่ปลาขาว
ปลาขาวปลาขาวอะไรนี่
นี่หมดไส้สูงไปแล้วเนี่ย
ฮะ
หมดไส้สูงไปแล้วไหน
นี่ที่ข้านไปคัด
นะ
รีบย้ายไปบ้าน ไปที
แยกไว้ต่างหากนะครับ ตัดเก่งรู้นี่เนาะ คนเดียวได้เป็นสาม อย่างเดียว
อันนี้ก็สามอย่างสี่อย่าง มันว่ามันซื้อจะมาทายเขา
ก็เนาะว่าจะนั่น
ปลาลิกกำปะตะปะตะ <laughs> ปลาน้อยเดียวเลย ที่นักๆบ่ทายตัวใหญ่ๆนะ
นี่กันนี่ ไปบ้านก็โทรยิ้มเข้าบ้านเลยนี่ เที่ยวเป็นจีนนะ
ได้สามสิบห้าตัววะนะ
ปลายังปลาจะเลาะนี่
อืม ตั้งนี้ตั้งคุณนะต่อปุ๊
วันเดียวอ่ะเขาว่าน้ำน้องนั่นก็แต่
เออวันนั้นเนาะ ไอ้นั่นได้ ปัดปัดปัดกำสามปลาจะเลาะโอ้ ถ้าน้ำแห้งก็จะได้กะ เข้ากับปลาขาวนะ ถ้าน้ำมันเล็กพุ่ง เราไปปิดน้ำมันน้อย เบาน้ำหน้าที่พวงมาลัยเขานะ ถ้าเบา
จะ จะป่าเข็มไหมเนาะ
เออ ล้ำหนับบัด แข็งเนี่ยมันแข็ง
นี่เก็บกี่คน
คนสองคน
โอ้ได้ได้ว่ะ โทษโทษเอาไปขายครับ
เอาไปขายเขาอะ
โลตัวไหนพูดมาสิ
สามสิบ
ลงมาของฟองสี่สิบคน
อืม
โอ้โห
เมียบ้านแล้วเนี่ย
เป็นหูอะไรเนี่ยหูราชทานนั่นน่ะ
โอ้เจ้า ตั้งปลาล่ะ
อ๋อเขาตั้งฝาครับ
เขาได้ก็ได้
อืม ป้านี่ได้กะ
อืม
นี่นะใกล้ๆนะ
เจ้าเจ้า
นี่ประมาณกี่กิโลนะ เท้า
สิบกว่าโลบ่ถึงเท้า
หนักขึ้นหน่อยเนาะ
เจ้า สิบห้าโล
คนเนาะสิบห้าเนาะสิบห้าสิบเจ็ดคนเนาะ
เจ้าเมียบ้านแล้วเนี่ย
มันมีปุ่นแหมเม
ฮะ
ผูมีปุ่นแหมมาจะได้
กูปุ่นกะหำเจ้ากะ
ท่านนู้วางกันดู
นั่นละหำเจ้านะ
มันเก็บอยู่
เจ้า
แดดทอดอยู่นี่มัน บังเยอะๆนี่เนาะ
จักหน้าเข้าแล้วดู โอ้มันไปทำเหนียว
นี่ครับ เก็บปูนาไป ขายหรือว่าเอาไปทำเป็นน้ำปูครับ น้ำปูก็ใช้ เป็นเครื่องไอ้ปรุงอาหารพวก น้ำพริกน้ำปูอะไรพวกนี้ครับ น้ำจิ้มมะม่วงบ้าง ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของ ภาคเหนือเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเขายกยอกันต่อครับ เอาที่นี่นะ
เจ้า งงมากทำเหนียว
พอดีจะพาไปดูเขายกยอไปเจอเขาเก็บตรงนี้พอดีครับ
มึงได้หลายก็น่ะ
นี่ป้องหันนี่นะก็ นี่ก็อีกเจ้านึง กิมไปไหนหมดนะจ๊ะ
เออ ใส่ขวดใส่ขวด ใส่
เข้าใจ มันล่นกันนะ โอ้แล้วแต่ได้ว่าเนาะ
แปดสิบกิโลเลยนะ
อยู่คนเดียวนะ
ตามต่อฮะเจาะ
ไม่แต่ได้ว่าเนาะ
เจนั้นกระเทยในบ้านหนองใครนะ
เนาะดังกันไปไหนเขาก็ว่ากันขึ้น คนที่ว่า ผมยาวๆนะ
เออ ขายได้เป็นสี่ห้าปันเหรอวะนั่น
ดู
ปลาขาวปลาลิดปลาอย่างสะปะ
หลังจากนั้นเขาก็ป้ากันมาแล้วมันก็
อืมเจ้าเขาก็ตั้งกันท่านตลอดถ้าแล้วก็เตียงนะถ้าแล้วก็ปลาลิด ปลาลิดกี่กิโลนะ สี่ห้าโลไอ้คนบ้านท่านนะได้นะแต่วันนั้นนี่เขาว่าไหนบนที่ว่า ไอ้ฝายไหนหั่นนะที่หั่นน่ะที่ทิ้งขยะที่ตั้งไว้ทิ้งขยะเนาะ ได้เจ็ดกิโลเขาขายคนบ้านเยอะนะ
ก็เนาะเจ้าผมก็เข้าไปท่านมาเลย
เขาได้กันวันเนี้ย
อืมบ่ได้ ได้สองสามวันก่อนนั่นเนาะที่ว่าเนาะแต่ว่าก็พอได้อยู่ไอ้น่ะ
วันที่ฝนตกมาเจ้านะ วันซืน ว้านี่ ได้ปลาขาวน้อยปลาลิดน้อย อือหือ <laughs> ปลาซิว <laughs> ไอ้น้องนี่ถ่ายถ่ายวิดีโอ <laughs> เออ คนบ้านอันนี้นะต้องกวางนี่นะน้องนี่ถาม
โทรศัพท์ก็ดีอู้ ป่าก็เข้าจ๋ำ
<laughs> ปลาหมอนะเอาตัวเดียว เออ เออ <laughs> อ่าแล้วยายนั่นตั้งอยู่หั่นเหรอกี้ที่ไหนหั่น นี่อ่ะ ให้ตั้งดักเอาปลาหมอเนี่ย
เอา น้ำมันหยอดของกา
แต่ว่าไทยจะได้ไก่หันเป็นอยู่หั่นตึกอยู่หั่นเนี่ย
ตั้งออดแอดออดแอด ขอดูปลาเขาครับ
เปิดละเปิดละ เปิดละ นะ
ปลายัง
ปลาปลาบอก ปลาหมอ
ปลาบอกซอย
เออ
ปลาหมอ
เออ
ว้ากันมาไหม
ดู
ก็อยู่หมู่อย่างนี้เจ้าซอยร่องกวางนี่
ผมอยู่นี่บ้านเข็มเนี่ย
ฮะร่องเข็ม
เข็มเนี่ยก่อนถึงร่องกวาง
อ๋อร่องเข็ม
ครับ
เขาเอาไปขายกว่าจะได้ข้าวกว่าจะได้ กะเข้าไปกะหันเสียเตีย
มีเข้าสองตัวสามตัวสี่ตัว
เอาน้ำออก <laughs> ผล ฝุ่นมันบ่มีดูฝามาสอหาตั้งสวนสถานฝามันตัวหลวงหน่อย
ปุ่นมันมีอันคล้องอะเนาะ
ฝา มีอยู่เจ้าน้ำมีหยังแต่ป่ามันตัวน้อยตัวต่อไปก้อยไปก้อยนี่ป่า
ก็หลายคนอยู่ในบ้านโต้นเขามา
เจ้า
สอหาตั้งสมนี่เนาะ
ตะกี้กับบ้านโตนนะยายทุนนะ <coughs> เออย้ายนี่หนีเข้าหรอ <laughs> ปลาขาว
นี่ลูกป่าเนี่ย แกไม่ต้องไปขี้น้ำลงใต้บุ
ใจหรอแกตั้งปากอันนี้เนี่ยแต่เนี่ยน้ำหลอดไปเนี่ย
อืมป่ามันเลยบุเข้าบุขึ้นมา
ปลาหมอตะกี้แยกอันนี้ขึ้นยากแยกเงา อันนะ
เอ้เป็นตัวใหญ่นั่นแต่ฮะ
เขาปล่อยน้ำไม่ยางลงน้ำไม่ยาง เขาไทยขี้ข้านหัน เขา เข้านะเขาบ่หง
ผมต้องการน้ำแล้วดูลงใต้
ใจอะ
เกี่ยวข้อกันเนาะ รถดูดลงบ่ได้กะ บ่ผมมีใครเอาสักคนกัน
อืม
ปิดปากเหมียวไว้ให้หมดกัน
ใจละ
ทางใต้กันน้ำท่วมบ้านเขา
บ้านแม่เฒ่ากะถ้าแล้วไปซอยนั่นน่ะซอยยายปันน่ะไปส่งมันมาคืนพอดีไป เลี้ยงอันนี้นะรุ่นลองกวางไง อีแล้ว ไปเลย
ปลาตะเพียนตัวใหญ่นะ
เทียน ตัว ตะวาหม้อป่าตะวาหม้อมันซื้นตะหม้อ
ปลาแค่ก็มี
อืม ลิ้นจ๋ำมานะ
มันดู
มันตัวน้อย
ปลาหมอก็นะ
ดังแดงดังแดงดังแดง อาศัยห่มนี่นะอยู่นี่เข้ากับนี่หม้อหรอ <laughs> หมอ
มาค้อนกำนี้ตัว
หมอกับป๋านี่
ตายใกล้ๆมันก่อนหม้อเหลือเกิน
เออบอก
หม้อแก่กำนี้
สแลหนีแต่ย้ายนั่นหนีก่อน
เป็นตัวย้ายนั่นเรามาเกิดท่านนะ
<laughs> เออ เจ็ดตัว นี่ ไม่ค่อยมีก้างกะมีแต่ก้างกลาง ล้ำนะปลาซิวนะซิวใหญ่นะ ซกกะ น่ะปลาเนี่ยตะวะ แต่มันตัวใหญ่นะ
แค่ที่นั่นหรอกกันเนาะ
เจาะ ใจกะ
กันนะ น่าจะเป็นปลาสร้อย
อืมอืมปลาสร้อย ปล่อยไปเถอะตัวน้อยละปลาที่เจปลาซิว